เลนส์โปรเกรสซีฟจะมีค่าพารามิเตอร์ที่จะต้องทำมุมกับดวงตาดวงหน้าของลูกค้าแต่ละคน ถ้าตำแหน่งแว่นไม่ถูกต้องเนี่ยประสิทธิภาพของเลนส์โปรเกรสซีฟก็จะลดลง อาจจะลดลงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ พบกับผมปรมาจารย์โบบิผู้เชี่ยวชาญด้านเลนส์แว่นตาโปรเกรสซีฟอัจฉริยะสามมิติเฉพาะบุคคลอย่างยิ่งยวดประจำศูนย์แว่นตาไอซอพติก ตัวกรอบแว่นที่จะมาตัดเลนส์โปรเกรสซีฟจะต้องเป็นกรอบแว่นที่ปรับแต่งมุมได้ง่าย มีความแข็งแรง สามารถที่จะดัดมุมก้มเงยได้ง่าย นี่เป็นตัวอย่างของกรอบแว่น SEIKO ขาแว่นสามารถที่จะปรับมุมก้มเงยได้ แป้นจมูกแว่น SEIKO นี่จะเป็นแป้น ที่เป็น S type ปรับขึ้นได้เยอะ ปรับลงได้เยอะ ปรับให้แว่นห่างหน้าชิดหน้าได้ตามลักษณะของสันจมูกของลูกค้าแต่ละคนตัวความโค้งของแว่นด้านหน้าก็สามารถปรับได้ ความสูงของกรอบอย่างน้อย สามสิบหก มิลลิเมตร ส่วนความกว้างของขมับก็ควรจะพอดี ตำแหน่งของแว่นโปรเกรสซีฟถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลงอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นในการเลือกกรอบแว่นสำหรับทำเลนส์โปรเกรสซีฟจึงเป็นส่วนสำคัญมากที่ไอซอพติกนี่เราพิถีพิถันในทุกขั้นตอนในการเลือกกรอบแว่นให้กับผู้ที่ต้องการตัดเลนส์โปรเกรสซีฟทุกคนให้ได้กรอบแว่นที่ใส่สบาย ปรับแต่งได้ง่าย กรอบแว่นลินเบิร์กเป็นกรอบแว่นเฉพาะบุคคลที่สั่งผลิตสำหรับลูกค้าแต่ละคนอย่างเฉพาะเจาะจงอันต่ออัน สามารถเลือกความยาวขาได้หลายระดับ สีเลือกได้ถึง สี่สิบเจ็ด สี เลือกขนาดได้ และมีหลายรุ่นให้เลือก น้ำหนักเบาใส่สบาย ทำจากไทเทเนียม เนื้อวัสดุทางการแพทย์ที่ใช้ทำลิ้นหัวใจเทียม ตัวกรอบแว่นสามารถปรับแต่งได้ง่ายทั้ง สาม มิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้าง การปรับแป้นจมูกขึ้นลง นอกจากนั้นตัวแป้นจมูกของลินเบิร์กยังมีให้เลือกหลายขนาด ทำให้สามารถที่จะควบคุมตำแหน่งแว่นให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพการทำงานของเลนส์โปรเกรสซีฟในระดับสูงสุดครับ สำหรับวันนี้ผมปรมาจารย์โบบิขอลาไปก่อน สวัสดีครับ